ปฏิจจสมุปบาททุกอาการมีลักษณะแห่งความเป็นอริยสัจสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชาติ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งภพ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลาย รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ ความคล่ำคล้า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไป สิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าชรา การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วย มรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิด การกำเนิด การก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภพเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้คือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอุปาทาน ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทานย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่ตัณหาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าตัณหา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหาย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งตัณหาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งเวทนาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าเวทนา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ ความดับไม่เหลือแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสะเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งผัสสะทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือ จักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานะสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าผัสสะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะ ความดับไม่เหลือแห่งผัสสะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สลายตนะเป็นอย่างไรเล่า จักขวายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ มนายตนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสลายตนะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นามรูปเป็นอย่างไรเล่า เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ นี้เรียกว่านาม มหาภูตะทั้งสี่ด้วย รูปที่อาศัยมหาภูตะทั้งสี่ด้วย นี้เรียกว่ารูป นามนี้ด้วย รูปนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่านามรูป ความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูปย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งนามรูปย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งวิญญาณทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือ จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าวิญญาณ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขาร ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขารย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอวิชชา ความดับไม่เหลือแห่งสังขารย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลใดแล ภิกษุ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชาติ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งภพ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลาย มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลนั้นเราเรียกภิกษุนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ย่อมเห็นซึ่งพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแสแห่งธรรมดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้าง